นี่เราก็จะมา เล่น <laughs> อ้า เล่นเล่น Minecraft กันนะ แล้วก็มาพบกันอีกแล
โอ้ยติดบ้ั๊ก
ว เฮ้ยช่วยหน่อยด้วยหน่อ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 ย ฉลาดเอาละเอ๊ะ ไป ฉลาดไหมล่ะ
ไม่ฉลาดเลย
ชี ช่างเถอะ
เฮ้ยแกมันขี้ขลาดนี่หว่าเล่นแบบนั้นเหรอ
เจ๊กดได้ไหม
นี่นี่ขี้ขลาดเหรอ
กดได้ไหมปืนอ่ะ
ใส่แมสก่อน
กด เออ กดตรงนั้นก่อน แล้วค่อยมากดตรงนี้
นี่ นี่นี่
โอ้ย
เล่นไม่เป็นเหรอเซ่
ไม่ใช่
นี่เข็ดไป
เรือพ่อเอไอฟังแน่
ใจหายจัง อาจจะ ปึ๊บ
ตี
อ้าใครฆ่า ใครฆ่า เดี๋ยว เรือใครไม่ทราบฉันจะไปขโมยเรือเรือสีไหนจะดีกว่ากันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เกตพอยต์เจอแล้วโอ้ดีนี่ไงเจอเกตพอยต์กัน
เจ
มีคนบุก
คพอย
ตกลงขอบคุณครับเกตพอยต์
เจ พอยเจพอย มิกูมิกูแดน
โอ้ มาเก็บสตรอเบอรี่
มาพบกับมิกูมิกูแดนนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาโลเว็บ
แม่งมีตัวเหล็ก แม่งมันจะเก็บสตรอเบอรี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปฆ่ามันจะไปฆ่าหมาฆ่าปลาต้อยนี่ไม่ได้
เร็ว
มันหนีว่ะมันหนีมันหนี เฮ้ยมันหนี
เร็วแล้วเร็วแล้ว
มาเร็วมา ย่า
แหลกแหลกแหลกทำไมแหลกหาพ่อมึง
ปะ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  ตรงนี้มันคิดจะไปไหนกันนะ
อาจัง ขึ้นไม่ได้อ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ
ตรงนี้มันคิดจะไปไหนกันนะ
อ่า on the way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  โอ้ย เหี้ย อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอ่านชื่อได้ด้วย มันอ่านว่าสุสานอะไร เนี่ยแม่งลงมาทำงานอยู่สุสานได้ด้วยเหรอ
เอะ
เดี๋ยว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  มาแป๊บนึงพักอยู่นี่แหละ
จะไปฆ่าตัวนั้นนะ ท่านผู้ชม ไปฆ่าตัวนั้น
ยิปปี้ยาโยคาเยป้าต้องกู
ไม่ ไม่
ป้าต้องมาแล้วมาแล้วเออ
ฆ่ามันตายเลยฆ่ามันตายเลยฆ่ามันตายเลย
ข้านี่แหละตายแล้ว
โอ้ย
เด้ง โอ้โห ที่นี่น่ากลัวมากเลยเพื่อนฉันอยากออกแล้ว
เอาเงินฉันมาเอาเงินมาเอาเงินมาเอามา
โอ้ย เออ แม่งกากไว้เต็มเลยครับ
มันไม่เอาเงินมาให้เลยอ่ะทำยังไงดีท่านผู้ชม นี่เห็นด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหม เฮ้ยนั่นไงจะไปฆ่ามันให้ได้ ตึ๊กตึ๊กเนี่ยอุ๊ อุ๊อุ๊ ใส่หมดเลย
โอ้ยพวกซอมบี้นี่แน่นี่แน่ แม่งตกใจ ถีบกัน
อุ้ยใหญ่อยู่ด้านหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวเจอถีบมัน ถีบมันถีบมัน ถีบโอเคนี่ถนัด โอ้ยบูชายัน โอ้โหว่าแล้วมันต้องมี ถ้ามันบูชายันแบบนี้นั่น บอสว่าโอ้ผีผีเคดี้ผีคีดี้เป็นบ้าแล้วเป็นบ้ามากเลยตอนนี้ ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
อะไรดอกหูดอกหู อืม
จอหูก็มาช่วยกันก่อนจอผีจำเลยผี ดูบอสมันดิเป็นผู้หญิงก็ผี
เอ
นี่ทำลาย เอาละมีอะไร ได้ตายแน่นอนเลยว่ะ
ไปแค่ลูกเดียว
นั่นไงเนี่ยมันไม่ยอมให้เราขึ้นนะ กลัวผี ใครก็ได้ช่วยด้วยกลัวผี ฆ่าตัวตายดีกว่า
โอเค ใส่หมดด้วย เปิด
โอ้โห
พี่อยู่เรือสี
ปะทอนี่
พี่อยู่อยู่เรือสีไหนนะพี่ลืม
แดง
มิกเซอร์อย่าไปเรือสีแดงพี่เลย
ดัง แดงเขียวน้ำเงินเหลือง มิกเซอร์อยู่เรือสี เดเออน้ำเงิน
น้ำเงิน
มิกเซอร์ซื่อสัตย์มาก พูดถูก มิกเซอร์ซื่อสัตย์มากไอ้ เอ็งไม่ต้องเอ็งไม่ต้องหลงเชื่อมิกเซอร์หรอกเพราะมิกเซอร์พูดโกหก มากมากเล่นดิ
พัง
พังแล้วเราจะทำยังไง
ไม่รู้
นี่แหละ
โอ้ยผีสุสานไม่โคตรโหดเลยเดี๋ยวเราขอเรียกม้ามาก่อน ม้ามานี่ พากลับไปที่เมืองหน่อย Let's go โอ้ย ที่นี่สุสานน่ากลัวมาก เดี๋ยวขอชาร์จก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พิงกี้มาดูพี่ขี่ม้านี่ เอ้ยเด็ก
เห็นแล้ว
ม้าวิ่งแล้ว
แม่อันนี้โทรศัพท์
ม้าตัวเล็ก
นี่ไงที่ว่าตัวนี้น่ากลัวแล้วก็เรือนะจ๊ะ
เข้ามาต้องจำได้ว่า อ่าน สองร้อยห้าสิบ เออ มา
คุณแม่คะพี่คะ หนูชื่อเมษาได้ไหม
โอ้พิงกี้มาดูนี่พิงกี้มาดูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
มา สมมติเรา สมมติเลยเราสมมติเลยเราเลี้ยงมาตัวเล็กอยู่เออเออมันตัวเล็กอยู่มัน
ฮะใน map
ก็เลยเป็นไข้
จะบอกว่าใน map โจรสลัดตอนนั้นยังไม่รู้นะ ก็ขอประทานอภัยอย่างสูง
เออที่เป็นเออเออเออที่เป็นไข้
หลังจากที่ไม่ได้ cast เกมมานาน เดี๋ยวต้องปิดน้ำก่อนนะ ต้องปิดน้ำก่อน เอางั้นแสดงว่าพวกศัตรูหนีไปแล้วดิ
อาร์ตี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมบี้ดิสเกอร์ บ้านนายกเทศมนตรีโอ้โหหนีแล้วครับกลัวโดนจับ
นอนอยู่บ้าน
ว้าวเจอม้าตัวใหม่ละพิงกี้เราเจอม้าตัวใหม่
อืมอืมติดไหม
เฮ้ย ดีไงมาเพิ่มใหม่
ติดไหม
อุ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมมันวิ่งเร็วอ่ะนี่แน่ยิง ตายหมด อุตส่าห์อยากเล่นอะไรสักหน่อย
ขออนุญาต เราก็กลับมากันอีกแล้ว ทีนี้พัง แบบ พังหมดเลย
โอ้ยไม้ปวด
นี่สร้างใหม่ อยู่นี้ อยู่ในท่านผู้ชม
เออ แตกเลย
อะ เจ็บตัว
โอ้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 
แอะ
เออ
ไม่เอา
มันกว่าเดิม
อ่าติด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 ไอ้ช่วยด้วย
เออ
อยู่ที่ไหนวะ
ช่วยด้วย ให้ออกไม่ได้
แผนที่ไม่มีเนี่ย
ทำไมนะ
แล้วทำไมแถวนี้ได้ยินเสียงปืนอ่ะ
โอ้โห
ไปอยู่ทีมสีฟ้าก็ได้
เรือนี่
เปลี่ยนทีมบ้าง
อังอังลังการจริงๆ
เฮ้ย
ก็เล่นกับน้อง
เด็ด
ไม่มีปัญหา
สวัสดีครับ คุณมาโจอะไรแถวนี้ครับ
ขึ้นเรือดีกว่า
ฉันจะมาฆ่านายนายอำเภอคนไหนจะไม่มีวันฆ่าเราได้ งั้นล่ะครับ
ไม่มี
เอ๊ะใครมาทุบอะไรอีกแล้วเนี่ย
มา ที่ห้า มานี่มานี่มานี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ็นเดน เอ้ย
เอาพี่ขออยู่เรือนี้
ที เอ็น ที ก็หมดแล้ว
ไม่มีการตอบสนอง
จากหมายเลขที่ฉันเรียกไอ้เด็ก แป๊บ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 ชิวชิว อ่ะใครจะเล่น
เล่น
บาน
อ่า ออกจากเซิร์ฟใหม่
น้องคลอดยังคะ
ยัง
คุณคุณแม่น้อยยังไม่คลอดค่ะ จะได้หญิง
เยอะโอ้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  เอ่อ
โอ๊ย จะไปเรืออะไรก็ไม่รู้ อะ เราจะอะ เก็บของ ให้กว่า เกิดใหม่แบบสุดๆโอ้ยมาตายกับน้องค่อย บ้าเอ้ย เร็วเร็ว
อืม อืม
โอ๊ย ช่างมันเถอะ อืม ขอเจ๊ เฮ้ยขอโทษค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย เพราะว่า แบตจะหมดแล้ว <laughs> ขอโทษนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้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 บ๊ายบาย เรามาลองดูด่านต่อไปนะ